เฮ้ย ไอ้โหมดนี้น่าเล่น เล่นได้แล้วไป ก็มาดิครับ บอกเลยว่าเกมแข่งรถอันนี้คือมีหลายโหมดนะ แล้วมันมากด้วย ตอนนี้กำลังรอโหลดแป๊บหนึ่ง ภาพสวยเลยนะคุณผู้ชม ทุกอย่างเขาทำออกมาดี โอ้โห โอ้โห ทาง มีสิทธิ์แหกโค้งมากที่สุด ไปแล้ว แซงเลยฮะ อย่าไปชนตูดเขา เอ้ย เราติดเชื้อ โอ้ย ไปแล้ว ติดเชื้อทำไม ดินถล่ม อันดับที่2 มาดีครับ ไม่กลัว จะอันดับที่เท่าไหร่ก็ตาม อ้าวแตก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปดีครับ กดในโต๊ะ เราเป็นอันดับที่6 อย่าให้เสียชื่อ เอ้ย โอ้เพื่อนมันแย่งเราไป ไม่ได้ ไปแล้ว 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 ขอไปขวาแล้วกันนะ ไปแล้วจ้า เราเป็นอันดับที่5ข้างบน ข้างบน ขอเถอะ ไปแล้วอันดับที่3 4 เดี๋ยวทำไมมันไวกันจังเลย วายติดอันดับที่3ครับมาแล้ว เหลืออีก2รอบ เอ้ยเหลืออีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไร ยังมีเวลาที่เราจะตามทัน มาทางนี้แหละ โตกับไนตัส เอาดิครับ เอาดิที่1เหรอ ทำไมเราที่3แล้วทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคิดจะแซงเรา แซงแล้วอันดับ2อันดับ2แล้วอันดับ2แล้ว อันดับ1มันโคตรไปไกล เฮ้ย ผมเผลอไปกดเบรกไง
ที่กี่โมงแล้ว
เอาดีคุณผู้ชม ผู้ติดเชื้ออย่างเรา อย่าไปกลัว ความแรงรถเราเยอะอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เร็วๆ โอ้ ผู้ติดเชื้อ อะไรกันเนี่ย เรามาติดอะไรกับเรา ที่3ไม่เป็นไร คุณผู้ชมผมก็รีวิวไว้เท่านี้นะอาจจะรีวิวไม่ได้ทุกโหมดนะ ก็ขออภัยจริงๆสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย